ก็บทมนต์ของปรัชญาปารมิตาก็คือบทที่สวดว่าคเตคเตปรคเตปรสังคเตโพธิสวาหา แค่นี้ครับ นี่คือบทมนต์นะครับ บทมนต์พระตัวปรัชญาปารมิตาเนี่ยจะเป็นบทที่ว่าด้วยบทสนทนาระหว่างพระอวโลกิเตศวรกับพระสารีบุตร
ค่ะ
โดยที่พระสารีบุตรสอบถามพระอวโลกิเตศวรว่า หากแม้ในอนาคตการข้างหน้านู้นข้างหน้านู้นคือในยุคสมัยของพวกเราเนี่ยนะ
ค่ะ
หากกุลบุตรกุลธิดาจะเจริญในพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา กุลบุตรกุลธิดาเหล่านั้นควรจะบำเพ็ญอย่างไร หรือควรจะบำเพ็ญภาวนาอย่างไร พระอวโลกิเตศวรจึงตอบว่าให้กุลบุตรกุลธิดาเหล่านั้น พิจารณาเห็นขันธ์ห้าให้เป็นความว่าง รูปคือความว่าง
อืม
ความว่างคือรูป ตัวเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ สาธยายความหมายของคำว่าความว่างเนี่ยนะครับ เพราะว่า ในความหมายของ ปรัชญาปรมิตานะครับ ตัวปัญญาที่สูงสุดก็คือปัญญาที่เราสามารถเห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างได้ รวมถึงขันธ์ทั้งห้าที่เป็นตัวเราขึ้นมา ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจเราส่วนใหญ่เพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นตัวเรา รูปก็เป็นตัวเรา เวทนาคือความรู้สึกก็เป็นตัวเรา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ก็ตัวเรา สังขารคือการคิดปรุงแต่งก็เป็นตัวเรา เพราะถ้าเมื่อใดที่เราสามารถเห็นขันธ์ทั้งห้าเป็นความว่างได้ นั่นคือตัวปัญญาหรือตัวปรัชญานะครับ เพราะฉะนั้นในบทมนต์ที่บอกว่าคเตคเตปรคเตปรสังคเตโพธิสวาหา ถ้าจะแปลความก็แปลว่าขอให้เราไปไปสู่ฟากฝั่ง ฟากฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งนู้นที่มีความ เบิกบานแจ่มใส เป็นโพธิ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ค่ะ ทำไมถึงไม่สอบถามพระพุทธเจ้า
อ่าคือในถ้าตามถ้าตามที่มาของสูตรนี้เนี่ยนะครับ ว่าเมื่อ พระพุทธเจ้าทรงเจริญสัมมาสัมโพธสมาธิ เมื่อเจริญสัมมาสัมโพธสมาธิก็เหมือนใช้พุทธานุภาพเนี่ยนะครับ ให้มี มีมันก็ว่ามีข้อ มีข้อสนทนาระหว่างพระสารีบุตร และพระพุทธเจ้าก็เป็นเป็นไปโดยพุทธานุภาพ ที่เป็นเช่นนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในกรณีของ พุทธศาสนาที่ไม่ใช่เถรวาทเนี่ยนะครับ ท่านนับถือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในฐานะเป็นโพธิสัตว์ผู้ทรงเมตตา เพราะฉะนั้นด้วยความหมายก็คือพระโพธิสัตว์ผู้ทรงเมตตาเนี่ยนะครับ ก็จะแสดง สิ่งที่เป็น สิ่งสำคัญสำหรับสรรพสัตว์ทีนี้พระสารีบุตรนี้ตามความเชื่อของพวกเราก็คือพระภิกษุผู้เลิศด้านปัญญา
ค่ะ
ในความหมายนี้ก็คือต้องการที่จะให้พระพุทธศาสนาในความหมายของเถรวาทก็คือนับถือพระสารีบุตรและในมหายานจึงนับถือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ความหมายก็คือปัญญากับตัวเมตตาจะต้องเป็น
हम लोग के तो खाने में ददवा के गांड फटता है इसको।
เป็น อ่ามันจะต้อง มันจะต้องเป็นสิ่ง เดียวกัน อยู่ ในใจเรา
ये रहा हम बतावे बेइज्जती करे ये बुढ़ के नाती के रा।
ค่ะ